พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อันดับแรกขอ กำชับย้ำเตือนนะครับตัวผมแล้วก็ พี่น้องที่ ร่วมละหมาดจุมอะห์ใน สถานที่แห่งนี้นะครับ ตักเตือนย้ำตักเตือนให้เรานั้นได้มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะว่าเราเองก็ไม่ทราบนะครับว่าเราจะมีอายัน ถึงอายุเท่าไหร่ เราจะได้มีโอกาสในการอยู่ทันเดือนรอมฎอนในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้หรือไม่ หรือว่าเราจะอยู่ครบ มีโอกาสผ่านช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนหรือไม่ ฉะนั้นการที่เรายำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้การใช้ชีวิตของเรา ระมัดระวังยิ่งขึ้นในการเป็นบ่าวของอัลเลาะห์เพื่อที่เตรียมตัว กลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับแน่นอนว่า ตอนนี้เราอยู่ในช่วงท้ายของเดือนชะบานจริงๆนะครับ และอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็เข้าสู่เดือนรอมฎอน เดือนที่ เรารอคอย เป็นเดือนที่มีคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เป็นเดือนที่มีความจำเริญเป็นเดือนที่มีความดีงามหลากหลายประการในแต่ละแง่มุมของการทำอิบาดะห์แล้วก็การดำเนินชีวิตของบ่าว พี่น้องครับในคุตบะห์นี้ผมจึงอยากจะหยิบสิ่งที่เป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆหรือว่า สิ่งที่อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องนะครับได้มีโอกาสในการปฏิบัติ ในช่วง เดือนรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงนี้ นะครับเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้ แน่นอนพี่น้องครับเดือนรอมฎอนของแต่ละคนเนี่ยจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันไป นะครับ บางคนก็มีเป้าหมายในการที่ชอบบรรยากาศเดือนรอมฎอนอันเนื่องมาจากว่ากลางคืนนั้นได้มารวมตัวกันละหมาด ละหมาดที่มัสยิดละหมาดตะเราะเวียห์ บางคนชอบบรรยากาศเวลาที่ ในบ้านรวมตัวกันก่อนที่จะ แก้ศีลอด บางคนชอบบรรยากาศ ต่างๆในเดือนรอมฎอนมันมีแต่ความดีงามมันมีแต่ความจำเริญมันรู้สึกถึงความมีอีหม่านที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในแต่ละวันของเดือนรอมฎอน พี่น้องครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เรามีจิต มีมีจิตใจที่มุ่งมั่น ในประการนี้มากกว่าประการอื่นเป็นพิเศษเนี่ย นั่นก็คือว่า เรา ตั้งใจอยากจะให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการ เลิกเป็นเดือนแห่งการกลับเนื้อกลับตัวเป็นเดือนแห่งการละทิ้งสิ่งที่เป็นความผิดบาปต่างๆที่เรากระทำอยู่ พี่น้องครับหะดีษบทหนึ่งที่เรา ได้ยินกันบ่อยครั้งมากแล้วก็ จริงๆหะดีษบทนี้เนี่ยถ้าเราได้ วิเคราะห์คิดพิจารณาความหมายของมันแล้วเนี่ย มันก็น่าจะเป็นหะดีษที่เราเอามาวิเคราะห์กันตั้งแต่เดือนรอมฎอนในช่วงเริ่มต้นเลย พี่น้องครับหะดีษนี้เป็นส่วนหนึ่งจากหะดีษที่นบีพูดถึงหรือว่ามาลาอิกะฮ์เนี่ยพูดถึงนะครับแล้วนบีก็กล่าวอามีน เพื่อเป็นการ เ, เน้นย้ำในคำพูดที่บอกว่ารอกิมาอันฟูรอยุรินความหายนะจะประสบกับคนคนหนึ่ง ความวิบัติ ความหายนะเนี่ยจะประสบกับคนคนหนึ่ง เมื่อเวลาที่เดือนรอมฎอนมาถึงเขาแล้ว นะครับเดือนรอมฎอนเนี่ยมาแล้วมาถึงแล้ว ซุมมันซาลักแล้วก็ไปแล้ว คือมา ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วแต่ แล้วก็ไปแล้ว ปรากฏว่ามาแล้วก็ไปเนี่ยคนคนนั้นก็ยังไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความหมายง่ายๆก็คือว่าเดือนรอมฎอนมาคนคนหนึ่งไม่ได้อะไรเลยพี่น้องครับไม่ได้อะไรเลย ทั้งที่เดือนนี้เราเนี่ยทราบดีอยู่ถึงผลบุญอันมหาศาลมากมาย ด้านผลบุญก็ไม่ได้ ด้านอภัยโทษก็ไม่ได้นี่คือคนที่วิบัติเลยครับพี่น้องครับนบีจึงใส่นำหน้าคนคนนี้ว่ารอกิมาอันฟูรอยูริน เป็นคนที่ ชั่วเป็นคนที่ไม่ดีเลยเพราะ ตลอดระยะเวลายี่สิบเก้าวันหรือสามสิบวันเราน่าจะ เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองได้บ้างในบางเรื่องบางราวก็ยังดี ทิ้งบาปอ่าทิ้งบาป ขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ยังดี เพื่อจะได้เอาอะไรเอาความผิดบาปเอาสิ่งที่เราอดกลั้นที่เรายับยั้งชั่งใจที่เราเลิกได้เดือนรอมฎอนมาปฏิบัติกับเดือนอื่น พี่น้องครับ ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เนี่ยพูดประโยคนึงได้แบบ เจ็บจี๊ดมากๆแล้วก็น่าสนใจมากๆ ชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์พูดเอาไว้ในหนังสือมัจมุอ์ฟะตาวาเล่มที่สิบหน้าเจ็ดร้อยสี่สิบสามบอกว่า อิบนุตัยมียะห์บอกใครก็ตามที่ตั้งใจอย่างแน่วแน่นะตั้งใจอย่างแน่วแน่เลยที่จะละทิ้งบาปเฉพาะเดือนรอมฎอน เนี่ยรอมฎอนจะมาแล้ว ละทิ้งบาปเฉพาะแค่เดือนรอมฎอน เท่านั้นครับ คือ ตั้งใจละทิ้งบาปเนี่ยแค่เดือนรอมฎอนเท่านั้นเนี่ย อิบนุตัยมียะห์บอกคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่สำนึกผิดอย่างแน่นอน แต่ คนคนนี้อาจจะเรียกชื่อได้ว่าเป็นคนที่ละทิ้งบาปเฉพาะเดือนรอมฎอนเท่านั้น คือเป็นคนที่ไม่ได้ตอบัตอย่างแท้จริง เป็นคนที่อ่ะตอบัตตัวแค่เดือนรอมฎอนเท่านั้นแต่การทิ้งบาปของเขาในเดือนนั้นในเดือนรอมฎอนเนี่ยไม่สามารถสร้างเป็นอิทธิพลต่อตัวเองให้ไป ทิ้งในเดือนอื่นได้ ให้ไปทิ้งในเดือนอื่นได้ นะครับ หรือไม่ก็มีอีกหนึ่งท่านพี่น้องครับ ท่านกะอิบนุมาลิก ในหนังสือละตออิฟอันมาอาลิฟ ท่านกะอิบนุมาลิกบอกว่ายังไง ใครที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน แต่ว่าเขาเนี่ยคิดอยู่ตลอดเวลาว่า หมดรอมฎอนเมื่อไหร่นะฉันจะฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์อีก ดังนั้นการถือศีลอดของเขาเนี่ยถือว่า ใช้ไม่ได้ไม่ถูกตอบรับอันนี้พูดในเชิงที่ว่า ในเชิงที่ว่าผลของการถือศีลอดไม่สามารถทำอะไรให้เขาได้รับความดีงามเปรียบเสมือนกับไม่ถูกตอบรับเพราะว่าอันเนี้ยพูดในเชิงของผลของมันเท่านั้นเพราะถ้าพูดในเชิงของตัวหลักของมันจริงๆก็ถือว่า เขาไม่ได้กินไม่ได้ดื่มไม่ได้ร่วมเพศไม่ได้ ทำให้เสียศีลอด เขาแค่คิดเฉยๆเนี่ยถ้าเป็นในตัวของการถือศีลอดจริงๆก็ไม่เสียแต่ว่าถ้าพูดในเชิงของการเปลี่ยนแปลงพูดในเชิงของผลที่อัลลอฮ์ให้เดือนรอมฎอนมาเนี่ยก็ปรากฏว่ามันเปรียบเสมือนว่าอะไร ผลบุญของเขานั้นเรียกได้เลยว่าไม่ได้ถูกตอบรับเลยเพราะ ตัวเองถือศีลอดอยู่แต่คิดอยู่ตลอดอยู่ตลอดว่าเดี๋ยวหมดรอมฎอนเมื่อไหร่ฉันจะทำความผิดต่างๆนานาแบบนั้น ฉะนั้นพี่น้องครับ เดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่ แน่นอนว่าการละทิ้งบาปต่างๆการหันมาเป็นคนดีการไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นความผิดบาปเนี่ยเป็นถือว่าสำคัญมาก สังคมเราเนี่ยพี่น้องครับเป็นสังคมที่เราเนี่ยก้าวข้ามมาอีกหนึ่งขั้น ของเราก้าวข้ามผ่านชิริกไปแล้ว ก้าวข้ามผ่านบิดอะห์ไปแล้ว ก็ต้องก้าวมายุ่งกับบาปใหญ่มั่งหมายความว่ายุ่งในที่นี้ก็คือพยายามลดลดลด บิดอะห์เราไม่ได้ทำแล้ว ถ้าเรายังวนพูดอยู่นั่นแหละบิดอย่างนั้นเดี๋ยวมา มันก็เหมือนกับเราแทบจะไม่ได้ก่อประโยชน์ใดๆให้กับตัวเองเพราะ พูดเรื่องที่เราไม่ได้ทำ แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้เอาละสังคมเราบิดาเราเราค่อนข้างจะเข้าใจแล้ว กลับมาปรับปรุงในด้านความผิดบาปที่มันยังเกิดขึ้นเยอะเนี่ย เพราะอะไรพี่น้องครับเพราะแน่นอนว่าหนึ่งในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่เนี่ย ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษต้นหนึ่งนบีบอกหนึ่งในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ก็คือการทำไมการที่เราเนี่ย นึกหรือชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยปลอดภัยจาก การลงโทษของอัลลอฮ์ ชอบคิดว่าเรานั้นปลอดภัยจากอะไรการลงโทษของอัลลอฮ์ โอ้ฉันเป็นซุนนะห์แล้วไม่เป็นไรหรอกบาปทำไปเดี๋ยวเราตอบัตเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้เองแหละตอบัตไม่ตอบัตก็อ่านี่ คิดแบบนี้ แต่เราไม่เคยมองย้อนไปดูว่าเหล่าบรรพชนของเราเขาคิดกันยังไง เขาคิดยังไงครับพี่น้องเหล่าบรรพชนของเราเกี่ยวกับเรื่องของความผิดบาป ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยพูดแม้กระทั่งว่าฉันเนี่ยมองบาปเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ใต้ภูเขา ไม่รู้มันจะถล่มมาวันไหนก็ไม่รู้ นั่งนั่งอยู่มันถล่มมาเนี่ยเรียบร้อยเลยเละเลย กลัว เชคอุซัยมีนบอกว่าชาวสลัฟบางคนเวลาถูกเตือนว่าเฮ้ยบาปนะโอ้โหมือไม้สั่นเลยพี่น้อง มือไม้สั่นเลย มือไม้สั่นเลย มุสลิมะที่เป็นชาวสลัฟก็คือในยุคนั้นก็คือที่เรียกว่าสลาฟียะเนี่ยนะครับ พอเวลาเห็นสามีจะออกจากบ้านเนี่ยบอกสามีเลยนะบอกว่าหาริสกีหาล้านนะ หาริสกีหาล้าน เพราะ พวกเราเนี่ย ยอมอด ยอมหิวในดุนยาได้ สมมติวันนั้นสามีหาริสกีหาล้านไม่เจอก็ไม่เป็นไร เราอด เรายินยอมที่จะทำไมยอมที่จะหิวโหยอะไรต่างๆเหล่านี้ได้ แต่สิ่งที่เรายอมไม่ได้ ก็คือไปเอาของฮารอมมาให้ภรรยาและก็ลูกกินยอมไม่ได้เพราะนั่นนำสู่การลงโทษในไฟนรก อันนี้ยอมไม่ได้ ทนไม่ไหวหรอกไฟนรกใครทนได้ แต่ถ้าอดในดุนยานี้พอได้อยู่และแต่ละวันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมีน้ำมีระมันก็พอได้ นี่พี่น้องครับความเคร่งครัดคือ คนมันก็ต้องเริ่มปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอัปเกรดตัวเองไปเรื่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยไปเรื่อยๆเราไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ทำชิริกแล้วแล้วก็อยู่แบบนั้นไม่ใช่ ฉันไม่ทำบิดาแล้วแล้วก็อยู่แบบนั้นไม่ใช่ ก็ต้องอัพไปเรื่อยๆเพื่อให้ เวลาที่เรา บั้นปลายชีวิตของเราเวลาที่เราไปถึงใกล้ถึงอายันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้เป็นบ่าวที่ทำไมครับเป็นบ่าวที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรัก ทรงรักทรง ให้ความสำคัญนะครับ อีกประการหนึ่งพี่น้องครับที่อยากให้เราได้ปฏิบัติกันเยอะๆในเดือนรอมฎอนหลังจากที่ถือ ขออภัยโทษให้เยอะเลิกจากบาปแล้วเนี่ยนั่นก็คือการ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับก้าวแรกเลยของแต่ละวันที่เราตื่นมากินอาหารซอฮด กินอาหารซอฮดนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบอกนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตัซฮารูฟะอินนะฟิซุฮูริบารอกะฮ์ จงกินอาหารซอฮดเพราะว่าอาหารซอฮดนั้นมันมีความจำเริญอยู่ ทีนี้หนึ่งในความจำเริญเนี่ยมันมีเยอะ ความจำเริญนะนะในอาหารซอฮดมีเยอะเช่น กินคนกินอาหารซอฮดเนี่ยโอกาสที่จะบวชไปแล้วก็ไม่หงุดหงิดไม่หิวในช่วงกลางวันเนี่ยมีสูงกว่าคนไม่ได้กิน คนที่บวชแห้งเนี่ยเก้าโมงเช้านี่ก็เริ่ม เริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มโมโหแล้วแต่คนที่กินอาหารซอฮดเนี่ยอยู่ยาวไปยันบ่ายยังพอได้อยู่ อ่ายังพอได้ คนที่กินอาหารซอฮดมีความจำเริญอะไรอีก ปฏิบัติตามซุนนะห์ของรอซูล และสิ่งสำคัญเลยพี่น้องครับอันนี้สำคัญมากเลยคือ ถ้าเป็นเดือนปกติ เดือนปกติช่วงเวลาซอฮดเนี่ย แทบจะไม่มีใครตื่นมา อ่าเพราะว่าเราต้องนอนพักไม่ใช่ช่วงเวลาตื่นของเราใช่ไหม พี่น้องครับช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดุอามุสตะญาบ ช่วงที่ในหะดีษนบีบอกว่าอัลลอฮ์จะลงมา อ่าอัลลอฮ์จะลงมา ทีนี้ไปเถียงกันอัลลอฮ์ลงมายังไงเอาเอาปัญหาเอาปัญญาเข้ามาวุ่นวายอีกลงมาอย่างนั้นอัลลอฮ์ลงมาไม่ได้ปรากฏว่าเถียงกันไปเถียงกันมาไม่มีใครตื่นทุกคนอ่ากลัวอัลลอฮ์จะลงมาเลยไม่ตื่น ไม่ได้สนใจเรื่องตื่นมาขอดุอาเลยกลัวอยู่นั่นแหละอัลลอฮ์จะลงมาเดี๋ยวเหมือนคน เนี่ยอ่ะทีนี้กลับมา พอเวลาช่วงนั้นนะพี่น้องครับเป็นช่วงเวลาที่ทำไมเป็นช่วงเวลาที่ดุอามุสตะญาบเรากินข้าวซอฮดไปขอดุอาไปยังได้เลยครับ หรือ ก่อนกินอาหารซอฮดยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องทั่วไปทุกคนมีหมดความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจอะไรทุกคนมีหมดแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ขอดุอาต่ออัลลอฮฺห้านาทีสิบนาทีก่อนกินอาหารซอฮด นี่ เป็นช่วงเวลาที่ดุอาถูกตอบรับสองในหะดีษนบีบอกว่าคนที่ซอเอ็มก็คือคนบวชอยู่เนี่ย ดุอาจะถูกตอบรับจนกว่าจะเลิกบวชก็คือจนกว่าจะหมดมักริบ ตลอดทั้งวันเราสามารถขอดุอาได้เลย ขอดุอาได้ สาม หะดีษต้นหนึ่งบอกว่าในขณะที่เราละศีลอดการขอดุอาของเราก็จะเป็นที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ด้วย ขณะละศีลอด ฉะนั้นเราจึงเห็นบางที่เนี่ยเมื่อเวลาใกล้ละศีลอดเนี่ย เขาจะ มุ่งมั่นอยู่กับการขอดุอา แต่ว่าหลายที่ใช่ไหมเราเห็นอยู่เป็นเป็นธรรมดานะก็จะยุ่งเรื่องไอ้จะกินไอ้นั่นตักน้ำแข็งไอ้นี่โอ้โหวุ่นไปหมดเลยแต่ว่า บางที่เนี่ยเขาก็จะ ต้องจะขอดุอาก่อนเตรียมให้มันเสร็จเลยอ่าแล้วก็รีบหาเวลาในช่วงนั้นขอดุอา ขอดุอา โดยเฉพาะ เย็นวันศุกร์พี่น้อง เย็นวันศุกร์เนี่ยเย็นเนี่ยอ่าเย็นวันศุกร์คือในวันศุกร์เนี่ยนบีบอกมันจะมีอยู่ซาอะห์หนึ่งก็คือช่วงเวลาหนึ่งที่การขอดุอาถูกตอบรับ หลักฐานมันมีอยู่สองช่วง ก็คือช่วงที่คอเตบเนี่ยกำลังนั่งเนี่ยระหว่างสองคือนั่งนั่งเนี่ยนั่งไปเนี่ยระหว่างสองคุตบะห์เนี่ยนั่งไปเนี่ยช่วงเวลานั้นหนึ่งช่วงแล้วก็อีกหนึ่งช่วงเนี่ยคือหลังอัสลีไปจนกระทั่งถึงก่อนมักริบ เพราะว่าถ้าเกิดอาซานมักริบมันจะเป็นคืนวันเสาร์ อ่ามันจะเป็นคืนวันเสาร์แล้ว ฉะนั้นหลังจาก อัซัดเนี่ยอัสลีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดุอามุสตาญาบ พี่น้องครับท่านหญิงฟาติมาเนี่ยนะ ท่านหญิงฟาติมาเนี่ย เคยให้ เด็กรับใช้เนี่ย ไปดูให้หน่อย ไปดูดวงอาทิตย์ให้หน่อย อ่าไปดูดวงอาทิตย์ให้หน่อย ว่า มันตกหรือยังเพราะถ้ามันตกเนี่ยมันจะเป็นมักริบใช่ไหมพอมักริบมันก็หมดเวลาแล้วมันเป็นคืนวันเสาร์แล้ว ใช้เด็กไปดูพี่น้องครับท่านหญิงฟาติมา เด็กก็มารายงานว่ามันยังพอมันยังมันยังใกล้แล้วนะรีบขอดุอาเลย รีบขอดุอาเลย เนี่ยพี่น้องครับจริงๆเดือนรอมฎอนเนื้อหามันมีเยอะมากเราก็ทราบกันดีอยู่แต่วันนี้สิ่งที่ผมนำมาเสนอกับพี่น้องเนี่ยก็คือหลักๆก็คือสองอย่างเท่านั้นที่อยากให้เราได้ปฏิบัติกันเยอะๆก็คือการขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลิกบาปนะครับเลิกบาปแล้วขออภัยโทษไปในตัวด้วยแล้วก็สองขอดุอาให้เยอะๆโดยเฉพาะช่วง อิหม่ามอิบนุกะซีรเนี่ยบอกเลยว่า รอมฎอนเนี่ยมันมีสมมติรอมฎอนมันมีสามสิบวันใช่ไหมสามสิบวัน ช่วง คืนที่หนึ่งถึงคืนที่ยี่สิบเนี่ยแน่นอนว่า เราอาจจะไม่ขมักเขม้นเท่าไหร่ แต่พอเวลาเป็นค่ำคืนที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายเนี่ยนั่นคืออยู่ในช่วงแสวงหาไลลาตุลกอดร์ฉะนั้นต้องขอดุอาให้เยอะที่สุดในชีวิตนี้เท่าที่เคยขอดุอามา ขอดุอาให้เยอะเลยพี่น้องครับกล่าวอัลลอฮุมะอินนะกาฟูวุนตุฮิบุนอาวาฟาฟูอานีเนี่ยจะเป็นหมื่นเป็นพันครั้งก็ได้วันนั้นนะถ้ากล่าวแบบกล่าวด้วยตัวเองนะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเข้าคืนเลขคี่เมื่อไหร่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ต้องกล่าวดุอาให้เยอะที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้เราจะกล่าวได้ เพื่อให้มันตรงกับไลลาตุลกอดร์จริงๆเพื่อให้มันตรงกับสิ่งที่นบีได้สอนหญิงอาอิชะห์เพื่อให้มันตรงกับจุดนี้จริงๆแล้วถ้ามันตรงพี่น้องครับจริงอยู่ดุอานะมันสั้น แล้วมันขอเรื่องเดียว ขอเรื่องเดียว ขอให้อัลเลาะห์อภัยโทษ แต่ทีนี้ลองคิดดูว่า ถ้าวันกิยามะห์ เรากลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่บาปเต็มเลย บาปเต็มเลยพี่น้องครับ ไม่มีประโยชน์เลยครับแต่ถ้าอีกคนหนึ่งกลับไปโดยที่บาปนั้นอัลลอฮ์อภัยให้แบบเกลี้ยงหมดแล้วเนี่ย อัลลอฮ์เมตตาอภัยให้เนี่ยพี่น้องครับแน่นอนว่า มันมีค่ามากอ่ามันมีค่ามากๆในการที่เรา จะได้รับการขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนักวิชาการหลายท่านเลยครับอิหม่ามชาวกานี เชคอับดุลเชคอับดุลรอซากอันบัต บอกเลยว่า เนี่ยในช่วงค่ำคืนเลขคี่เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้าเนี่ย ดูอาต้นนี้แหละคือดูอาที่เราต้องขอให้มากที่สุดต้นอื่นเนี่ยก็ค่อยว่ากันแต่ว่าเนี่ยเอาต้นเนี้ยก่อน เพื่อให้มันตรงตามสุนนะนบีแล้วก็ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งสำคัญที่สุดเลยในการที่เราใช้ชีวิตเราเป็นมนุษย์ทั่วไปพี่น้องครับมีบาปผมมีบาปเยอะแยะมากมายพี่น้องเรามีบาปกันหมดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่อัลลอฮ์อภัยบาปให้กับเรานั่นคือสิ่งที่สุดยอดที่สุดแล้วของชีวิตนี้ที่เรากลับไปหาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวัสตักฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมมินฟัสตักฟิรูฮูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีม